เด่นบน แสนบน สูตรหนึ่งก็คือเลขดับนะครับ 0 เลขดับเข้ามาแล้ว116งวดสูตรนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนคิดว่ามันจะพลิกเป็นเลขเด่นก็เอา0เป็นเลขเด่น ถ้าคิดว่ามันจะเป็นเลขดับก็เอา0เป็นเลขดับนะครับไม่งงนะมันง่ายๆแค่นี้ครับก็คือที่เหลือก็อยู่ที่ว่าผลการออกรางวัลมันจะมาตรงกับสูตรของเราหรือเปล่านะ สูตร2เด่น6เข้ามาแล้ว2งวด สูตร3เด่น9เข้ามาแล้ว3งวด สูตร4เด่น5เข้ามาแล้ว4งวด สูตร5เด่น2เข้ามาแล้ว5งวด หมื่นบน4 2 7 3 0พันบน2 7 4 5 3ร้อยบน9 0 8 4 1 10บน9 7 1 0 8โอ้10บนครับ เลข9เนี่ย เป็นสูตรของเลขดับนะครับเลขดับเข้ามาแล้ว154งวด ถ้าใครคิดว่าเลข9จะยังเป็นเลขดับอยู่ก็เอาเลข9เป็นเลขดับ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเลขดับมาแล้ว154งวดเนี่ยมันอาจจะพลิกเป็นเลขเด่น ก็เอาเลข9เป็นเลขเด่นแล้วเราก็ไปหาหลักหน่วยมาเติมนะครับอย่างเช่น90 91 92 93 94ถึง99อะไรประมาณนี้นะ หน่วยบน2 8 7 4 9ลุงพันธุ์จะเขียนแค่เลขเด่นกับเลขดับให้ดูนะครับเพื่อนๆก็ นำไปต่อเลขเป็นเลขท้ายกันเอาเอง เพราะว่าถ้าลุงพันธุ์ ทำเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเหมือนแบบเป็นเชิญชวน เหมือนกับเราเชิญชวนให้เล่นหวยอย่างเงี้ยนะครับคือ คนที่เขาคุมโลกเนี่ยเขาบอกว่าหวยคือการพนันนะครับลุงพันธุ์ก็ต้อง ทำตามเขาไปอ่ะนะเพราะเขาคุมโลก ลุงพันธุ์ก็จะบอกแค่เลขเด่นพอนะครับเพื่อนๆไปคิดกันเอาเองว่า เลขไหนจะมานะครับ